สวัสดีครับ FC ของแป๊ะ ชัยยศทุกๆ ท่านนะฮะ วันนี้มีเรื่องจะมาคุยกับ FC นะครับ ก็คือเรื่องยาเสพติด เรื่องยาเสพติด ซึ่งยาเสพติดเนี่ย เราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวบ่อนทำลายความสุขในครอบครัว ทำลายความสุขในชีวิต ทำลายความสุขในสังคม นั้นยิ่งนับวันมันก็ยิ่งแพร่ขยายมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ไปทุกที่ ก็เลยจะเอาประสบการณ์ เอาเรื่องราวที่เราเคยประสบมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย มาเล่าให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ หรืออาจจะเอาไปสอนลูกสอนหลาน อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือยาเสพติดเนี่ย เมื่อเวลาที่มันเข้าไปตรงไหนแล้วเนี่ย มันก็จะสร้างความเดือดร้อนในครอบครัว สร้างความเดือดร้อนกับญาติพี่น้อง ผมเองเนี่ยเป็นเด็กซึ่งหมกมุ่นอยู่กับยาเสพติดมาตั้งแต่สมัยเด็ก ก็คือไปตามเพื่อนตามฝูง สมัยก่อนก็สูบกัญชากัน กินเหล้า สูบกัญชา ก็กลางคืนก็ไม่มีอะไรก็มานั่งสูบกัญชากัน คุยกัน ก็มีความรู้สึกว่าเราติดกัญชา เพราะว่ามันมีดูดทุกวัน กัญชาแถวบ้านผมนี่มันเยอะ เยอะมาก แล้วกัญชาสมัยก่อนเนี่ย ก็ปลูกตามในสวนเนี่ย สวนพริก สวนอะไร แล้วก็หักมาขายกันถูกๆ 10 บาทก็หอบใหญ่ๆ สมัยก่อนสูบกันเหลือเฟือ แต่ยาเสพติดเนี่ยมันพัฒนามาเรื่อย เนื่องจากคนที่ค้ายาเสพติดเนี่ย เขาก็ต้องการที่จะทำเงินทำทองจากสิ่งพวกนี้ ตอนหลังมันก็พัฒนามาเป็นแคป ที่เรียกว่าแคป ดูดเป็นเม็ดๆ เป็นโดด ก็ใส่กับไอ้กระดาษฟอยล์นี่แหละ ดูดเหมือนคล้ายๆ ดูดม้าเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าแคปมันจะมีความรุนแรงมากกว่า คือดูดเข้าไปปุ๊บเมาเลย เมา แต่ช่วงนั้นนะผมก็ เป็นวัยรุ่นละ ที่มีแคปนะ แล้วผมก็เริ่มสูบแคป สูบฟิน ไม่สูบแคปก็สูบฟิน ก็สูบทุกวันทุกวันมันก็ไม่มีความรู้สึกว่าเราไปติดของพวกนี้ เพราะมีสูบทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่ง บ้านที่ขายเนี่ยถูกตำรวจจับ พอถูกตำรวจจับปุ๊บของไม่มี ตอนเย็นเราไปรวมกลุ่มกันแล้วก็ไม่มีของ มีเงินแต่ไม่มีของ ก็ได้แต่นั่งคุยกัน ยำกัญชาสูบกันไป แต่คืนนั้นนะเรามีความรู้สึกแล้วว่า เราติดสิ่งพวกนี้เพราะว่ากัญชาก็เอาไม่อยู่ สูบกัญชาก็ไม่เมา แล้วมันก็มีความอยาก มีความต้องการ ของสิ่งนี้ต้องการยา ก็พอดีเรา ทิ้งจากตรงนั้นได้ก็ไปอยู่เข้าไปอยู่ป่าก็มันก็ไปดูกัญชาอีกอยู่ในป่าไม่มีอะไรทำกัญชามันเยอะมันก็ ดูกัญชาแทนยา แต่กัญชาเนี่ยมันเลิกง่ายคือเวลาวันไหนไม่มีมันก็แค่หงุดหงิดนิดหน่อย นอนไม่หลับ ไปสักวันสองวันก็หายไม่มีอาการเสี้ยนยาไม่มีอาการลงแดงอะไร จนผมเข้าไปในคุก ไปอยู่ในคุก สมัยที่ผมอยู่ในคุกเนี่ย มันมีพวกราชาเฮโรอีน เข้าไปติด อยู่ในนั้น แล้วพวกนี้ก็รู้ว่า เงินทองเยอะ เขาก็มี เส้นทางมี วิธีการที่จะเอาของเข้าไป ขายในคุก นักโทษในคุกเนี่ยประมาณ 70% ติดยาเสพติดติดผงขาวติดเฮโรอีน แล้วเฮโรอีนช่วงนั้นนะเป็นเฮโรอีนแบบ ร้ายแรงมากเพราะว่ามันยังไม่บริสุทธิ์มันยังไม่ได้เป็นเบอร์5ประมาณสักเบอร์3เบอร์4แล้วล่ะ อย่างขุ่นๆอย่างครีมสีครีมแต่แรงมากพวกนี้จะแรงแรงฝ่าเฮโรอีนบริสุทธิ์ที่เข้าอีเทอร์แล้วเป็นเบอร์5แล้วเป็นสีขาวเนี่ย ประสิทธิภาพจะอ่อนฝ่าพวกนั้น ผมก็ไปเสพในคุกเสพไปด้วยขายไปด้วยขายที่บอกว่าขายให้ฝรั่งขายให้อะไรนั่นแหละผมก็ แล้วก็เสพ แล้วก็ติด แต่ว่าเล่นกีฬาทุกวัน เสพยาแต่เล่นกีฬาได้คือร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ จนมาปีพ.ศ. 2525 เขาจะฉลองกรุงเทพครบ200 ปี ผมก็คิดว่าผมอาจจะได้ออกเพราะว่าเขาบอกเป็นอภัยใหญ่มากใหญ่กว่าที่เคยมีมาทุกครั้ง ทุกครั้งที่ว่าใหญ่ๆก็1 ใน 2แล้ว ฉันเยี่ยม แล้วนี่มันใหญ่กว่าทุกครั้งนี่มันต้องยังไงอะ <laughs> 2 ใน 3หรือยังไงไม่รู้แหละผมก็ คาดการณ์กันไปว่าอภัยลูกนี้จะใหญ่จะมีกรณีพิเศษต่างๆเยอะแยะเพื่อที่ปลดปล่อยนักโทษ ผมก็คิดว่าถ้าไม่ออกก็คงจะเหลือน้อย ใกล้ออก ทีนี้ถ้าเราเกิดว่าเราเหลือโทษเหลือน้อยใกล้ออก แล้วเรายังติดยาเสพติดอยู่เราออกไปมันก็ไม่มีท่าอะไร ก็เลย บอกกับเพื่อนกับฝูงว่า เฮ้ยพวกเราต้องอดแล้วล่ะใครจะอดกับกูมั่ง แต่กูจะอดแล้ว มันก็มี 4-5 คน อดพร้อมกัน แต่ปรากฏว่าไปไม่รอด ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กลับไปเสพกันใหม่เพราะว่ามันทนไม่ไหว ช่วงนั้นผมเล่นกีฬาไม่ได้เลยเพราะว่าอาการเสี้ยนยามันมากแล้วมันก็มีอาการเหมือนเป็นไข้หนาวหนาวร้อนร้อน ขี้มูกไหล จะไอจามสารพัดสารเพที่มันทุ่ม เข้ามาในร่างกายเราเนี่ยเวลาเราไม่เล่นยาเสพติดเนี่ยผงขาวเนี่ยมันจะเป็น ยานรกที่ร้ายแรงมาก เดินเดินอยู่ก็หัวทิ่มลงพื้นอ่ะผมอะ ล้มลงพื้นนอนหงายท้องไปไม่ไหว คือเรียกว่าอาการเสี้ยนยา พวกก็เอาน้ำมาราดมาเช็ดตัวมาอะไรให้เอาขึ้นไปนอน พวกที่หวังดีก็บอก อย่าไปนี่เลยผ่อนผ่อนมั่ง เล่นบ้างแต่เล่นให้มันน้อยลง ร่างกายมันจะได้ไม่แย่เดี๋ยวมันน็อกแน็กไปมันจะ ตาย ผมก็บอกว่าไม่อะ ถ้าอดแล้วต้องอดเลย ไม่มีการมาผ่อนมายับยั้งอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ตายเป็นตาย ผมก็ทน ทนเป็นเดือนๆอ่ะ ไม่ถ่ายเป็นเดือนอ่ะคิดเลยว่าคนที่ไม่ถ่ายเป็นเดือนเนี่ย ข้างในมันจะอึดอัดขนาดไหน แล้วกินอะไรไม่ได้นอกจากนม กล่องเนี่ยผมก็กินหิวก็ดูดนมกล่องหิวก็ดูดนมกล่องข้าวมันก็ไม่กินกินไม่ได้ จนในที่สุดผมอดได้ กลับมาเล่นกีฬาได้กลับมาฟื้น ร่างกายฟื้นคืนเหมือนเดิมได้ ก็ เลิกตั้งแต่บัดนั้น แล้วก็เคยมีพวกนักบำบัดพวกอะไรที่เข้าไป ให้นักโทษบำบัด เกิดการ โต้เถียงกับผม ผมก็เถียงหัวชนฝาแล้วบอกวิธีการนี้มันไม่ได้ใช้ไม่ได้ มันบำบัดไม่ได้ นอกจากจะใช้หัวใจบำบัดเท่านั้น จะเดินเข้ามาไหมวะ ก็เราเห็นแล้วว่าอย่าง เดท็อปในอเมริกาหรือว่า คอมมูนิต้าในอิตาลีซึ่งเป็นสถานบำบัดที่ใหญ่ที่สุดหรือว่า ถ้ำกระบอกบ้านเราโรงพยาบาลธัญรัตน์ และแต่หลายที่ที่มีวิธีการต่างๆที่จะอดยาเสพติดให้กับผู้คนด้วยนะ แล้วก็ยังมีที่อื่นๆอีกเยอะแยะ มันก็อดไม่ได้ คือบางคนอดได้ นั่นหมายถึงใจเขาทำได้แล้วคือเขาไม่ต้องการกลับมาเล่นแล้ว แต่คนที่ใจมันยังต้องการกลับมาเล่นอีก มันก็หวนกลับไปเล่นอีก เพราะฉะนั้นการเลิกยาเสพติดมันเลิกได้ที่หัวใจมันไม่ได้เลิกได้ที่ อย่างอื่นเป็นหลัก อย่างอื่นมันก็อาจจะช่วยได้เสริมได้นิดหน่อย แต่หัวใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญที่เราจะต้อง จิตใจมั่นคงเข้มแข็ง แล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องรู้เท่าทัน อย่างเราดูพฤติกรรมลูกเนี่ย ฟังเพลงทั้งคืน เข้าห้องน้ำทั้งคืน ลักษณะเนี้ย ต้องระวัง กลางคืนไม่ยอมนอน นอนฟังแต่เพลงกินน้ำเย็น เปิดตู้เย็นกินน้ำเย็นทั้งคืน เนี่ยพวกนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เสพยาเสพติด พ่อแม่บางคนรู้ไม่ทัน นะไม่ทันพฤติกรรมลูก ผมเคยไปที่บ้านเพื่อนแล้วผมเจอไฟแช็กอันหนึ่งวางอยู่ผมก็หยิบมาแช็ก ปุ๊บ ผมก็หันไปบอกกับ เพื่อนบอกเอ้ย ลูกมึงติดยาลูกมึงดูดหมา มันบอกว่าใช่หรอกไม่เคย เด็กดีไม่เคยยุ่งยากกับใคร บอกติดยามึงเชื่อกูเหอะมึงคอยระวังให้ดีเหอะ แล้วในที่สุดก็โดนจับ ลูกโดนจับ ตำรวจจับออกไปซื้อยา ผมรู้ได้ไงเพราะว่าผมพอหยิบไฟแช็กมาผมแช็กปุ๊บเป็นไฟลอยผมก็รู้แล้วมันเป็นไฟสำหรับ ใช้ดูดหมาพ่อแม่บางคนไม่รู้หรอก อันนี้แหละพฤติกรรมอะไรต่างๆแล้วเราต้องรู้ทันรู้เท่าทัน ต้องอ่านเกมให้ออก มีน้องคนหนึ่งนะที่ เขาฟังผมพูดในคลิปของยุทธบางฝั่งแล้วเขาก็เอาไป เป็นตัวอย่างว่าเขาบอกว่ามันไม่มีใครอดได้แต่ผมบอกว่าอดได้ อดได้จริงๆถ้าใจเราจะอดนะ มันก็วัดกันแค่ตรงที่ว่า รอดกับไม่รอดสองอย่าง เขาเชื่อผม เขาก็เอาวิธีของผมไปปฏิบัติ เขาโทรหาผมเขาบอกว่าเขาจะอด ตั้งจิตใจให้มั่นคงนะถ้าคิดจะอดอ่ะถ้าเราอดได้มันจะเป็นประโยชน์กับลูกกับเมียกับครอบครัวกับพ่อแม่ก็จะไม่ต้องมานั่งเสียใจ ทำได้ทำเลย เขาก็เริ่มทำ ทีนี้พอเริ่มทำผมก็จะรู้ว่า คนที่อดยาเสพติดประเภทนี้เขาติดผงขาวนะเขาเสพเยอะด้วยวันหนึ่งเยอะเพราะเขามีเงินที่จะซื้อเสพ ทีนี้ผมรู้ว่าคนที่อดยาประเภทนี้ จากเล่นยาครั้งสุดท้ายแล้วเริ่มอดพอยาครั้งสุดท้ายหมดฤทธิ์เนี่ย อาการมันจะเป็นยังไง จิตใจจะคิดอะไร ผมจะรู้ แล้วผมก็จะคอยโทร น้องเป็นไงตอนนี้เองคิดแบบนี้ใช่ไหมเองก็คิดอีกอย่างหนึ่งตอนนี้อาการเองเป็นแบบนี้ใช่ไหมเองต้องทำแบบนั้น เองต้องอดทนเองต้องตั้งมั่นให้ได้เอาให้อยู่ เพราะว่าเองต้องคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดีและเองสร้างขึ้นมาเองก็ต้องทำลายมันด้วยมือเองให้ได้ กลับมาเป็นคนดีให้ได้กลับมาเป็นคนอีกคนหนึ่งให้ได้ เขาก็เชื่อผมนะเขาทรมานมากเขาบอกเขาทรมานมาก ใน 3-4 วันแรกอาทิตย์แรกเนี่ยเขาทรมานเพราะเองทนเถอะถ้าเองทนได้มากมันก็จะยิ่งหายเร็วขึ้น อาการมันจะน้อยลงถ้าเองทนได้น้อยเองหันกลับไปเสพอีกเองก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกเองจะอด เพราะฉะนั้นทนไป ทนได้เยอะเท่าไหร่ อาการก็จะลดน้อยลงเท่านั้น เขาก็ทน แล้วเขาไม่กินข้าวไม่ถ่ายไม่อะไรเขาก็บอก ไม่เป็นไรหรอก กินนมกินอะไรแล้วก็ทำใจให้สบายพยายาม อย่าไปคิดถึงมัน คิดถึงเรื่องอื่น เอาพ่อเอาแม่เอาครอบครัวเอาลูกเอาเมียมาเป็นที่ยึดมั่นว่าเราจะต้องทำเพื่อเขาให้ได้ ตั้งใจให้แน่นอน ผมจะคอยโทรเตือนคอยโทรเป็นพี่เลี้ยงเขาตลอดเวลา จนเขาเริ่มดีขึ้นพี่ผมเริ่มดีขึ้นแล้วครับผมเริ่มออกกำลังกายได้แล้วผมเริ่มกินอะไรได้แล้วดีแล้ว กินเข้าไปเยอะๆออกกำลังกายไปมันจะได้ขับออกทางเหงื่อช่วยไปอีกทางหนึ่ง ก็ใช้เวลาหลายเดือน จากที่เขาเริ่มอด ผมไม่ได้นับว่ามันเท่าไหร่หรอกแต่เริ่มตั้งแต่ที่ผมทำคลิปกับ จุดบางฝั่งนั่นแหละเขาเริ่มอด ก็น่าจะ ได้ 4-5 เดือน ในที่สุดเขาก็อดจนได้ตอนนี้เขา กลับกลายมาเป็นคนใหม่แข็งแรง พ่อแม่เขาดีใจมากลูกเมียเขาก็ดีใจตัวเขาเองเขาก็ดีใจผมเองผมก็ดีใจ ที่เขากลับมา แข็งแรงเหมือนเก่า ตอนนี้ไปสอบเป็นทนาย และเป็นทนายแล้วตอนนี้ เมื่อ2 วันนี้ ไลน์มาบอกว่า กำลังว่าฟาร์มอยู่คดีฉ้อโกง ผมก็ดีใจด้วยบอกทำกันเถอะ ต่อไปก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ อย่าพบกับสิ่งที่มันไม่ดี เราผ่านมาแล้ว ทิ้งมันลืมไปลืมให้หมด ทิ้งไปให้หมดตัดให้ได้ เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยตอนนี้มันแพร่ระบาดไปทุกหัวละแห่งในประเทศเรา เชื่อคุณลองหันเถอะมันซื้อง่ายฝาขนม แถวบ้านผมเนี่ยทำตาลคนดูดม้ามยอดตาลผมเคยเห็น <laughs> พวกอยู่ในเรือตังเกมันก็ดูดอยู่ในเรือตังเกนะ อยู่ในโรงพักก็มีในห้องขังก็มี บางครั้งเราเห็นข่าวไหมพระก็มีในวัดเสพครูก็มีในโรงเรียนก็มีเด็กนักเรียนก็มี เยอะแยะไปหมด มันแพร่หลายจนหาหยิบฉวยได้ง่ายอ่ะแล้วลูกหลานเราจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันไปหลงไอ้พวกเนี้ย บางคนเนี่ยอายุ15 16ติด ผอมโกก แล้วดันมีเมียอีกไอ้ห่า ยังไม่รู้จะทำอะไรกินเลยหาเซไปวันๆยังไม่มีปัญญาเลยมีเมียอีก ที่ผมเห็นนะแล้วก็มาอยู่เกาะกินกับพ่อแม่แทนที่ว่าโตขึ้นมาจะทำงานช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือพ่อแม่ได้กลายเป็นว่า ต้องมาเกาะพ่อแม่กินไม่พอเอาเมียมาอีกคนนึงเอาเมียมาเกาะอีกคนนึง <laughs> เป็นเยอะลักษณะเนี้ยเชื่อผมว่าคนที่ฟังเนี่ยจะรู้ว่าแบบเนี้ยลักษณะนี้มีเยอะ ลูกเสพแล้วก็ เกาะกินอยู่ในบ้านในครอบครัวไม่ทำงานอะไรมีเมียมาด้วยอีกคนหนึ่ง สร้างความปั่นป่วนมาให้ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องยาเสพติดเนี่ย ฝากบอก คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ทุกคนที่มีลูก ให้เขาอยู่ ในสายตาเราให้เยอะที่สุดแล้วก็คอย เทรนคอยอุ้มคอยประคองคอยดู แล้วก็คอยตักเตือน คอยชี้ผลเสียของเนี่ย ติดยาเสพติดแล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นเนี่ยอย่างเราดูข่าวแล้วเราดูอะไรก็แล้วแต่เราก็แนะนำลูกเราให้มันห่างไกล ให้มันรังเกียจ จะได้ไม่ไปยุ่งของพวกนี้ บางทีผมดูรายการ อย่างรายการมวยรายการอะไรแล้วแต่ที่เขาจัด รายการกีฬาไปห่างไกลยาเสพติด ก็นั่งดูก็ยังคิดว่า ห่างจริงเหรอ มันทำได้จริงเหรอ ถ้าซุ่มเข้าไปเนี่ยผมว่าคนดู10 คนต้องเจอถึง5 คน อาจจะเจอพกอยู่ในตัวก็ได้หรืออาจจะตรวจเยี่ยวเจอก็ได้ <laughs> ห่างไกลยาเสพติด <laughs> ห่างไกลยาเสพติดต้องอยู่ที่ตัวเราต้องอยู่ที่ใจต้องทำให้ได้จริงๆต้องสั่งสอนลูกว่าอย่าต้องชี้ให้เห็น ว่ายาเสพติดนี่มัน เป็นผลร้ายกับชีวิตเป็นผลร้ายกับ ครอบครัวเป็นผลร้ายกับอนาคต ของลูกหลานทุกคน ก็ฝากเอาไว้ ช่องแป๊ะชัยยศเนี่ยก็ มีอะไรก็อยากจะตักเตือน ช่วงนี้มันผมยังไม่ได้ไปทำงานที่ผมคิดเอาไว้ว่าจะไปทำนะคลิปนะก็อยู่บ้านก็นั่งคุยนั่ง พูดจากับแฟนคลับก่อน เรื่องอะไรที่มันมีประโยชน์เรื่องอะไรที่มัน สามารถจะช่วยให้ คนนำเอาไปใช้ได้เอาไป อย่างเงี้ยก็เอาไปดูแลลูกหลานได้คนที่ไม่รู้เรื่องยาเสพติดเลยเนี่ยนะก็จะเอาไป รู้เท่าทันอาการลูกหลานเราจะได้รู้ว่าเขาเริ่มเซเข้าไปทางนี้แล้วนะเขาเริ่มเลี้ยวเข้าไปทางนี้แล้วนะ คนที่เคยร่าเริงก็เริ่มซึมเริ่มอะไรเนี่ยเราจะรู้ว่า อาการที่เขาอยากยาอาการที่เขาไม่ได้ไปหาพวก เขาก็เริ่มซึมเริ่มไม่พูดเริ่มไม่หัวเราะต่อกระซิกกับเราเนี่ยเราต้องจับให้ถูกอย่าไปคิดว่างอนอะไรหรืออะไรอาจจะไม่ใช่ พฤติกรรมลูกต้องดูตลอดไม่งั้น ลูกก็จะเดินเข้าไปในเส้นทางพวกนี้แล้วพอเดินเข้าไปเส้นทางพวกนี้แล้วเนี่ย โอกาสแก้มันยากมากเพราะว่าเขาไปรู้รสแล้ว มันก็ยาก ที่เขาจะลืม เหมือนกับที่ผมเคยพูดว่ายาเสพติดมันเลิกไม่ยากหรอกแต่มันลืมยาก เพราะว่ามันลืมอารมณ์ตรงนั้นยาก ตรงที่เราเมาตรงที่เรามีจินตนาการตรงที่เรามีความสุข กับเราได้จินตนาการอะไรต่างๆนะ นั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้ เราลืมไม่ลงแล้วเราก็หันกลับไปหามันอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ ฝากข้อคิด ว่ายาเสพติดนั้นทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเหลือเลย แม้กระทั่ง อย่างผมเนี่ยผมยังกลับทันนะ แต่แม้ก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกัน ครอบครัวลูกเมียอะไรก็ไม่เหลือ ทีนี้ผมกลับตัวทัน ผมกลับตัวทันไม่ใช่เพราะว่า ใครมาบังคับเรื่องอะไรหรอกมันเกิดจาก สามัญสำนึกเราเองว่าเราเที่ยวมาขนาดนี้แล้วอายุขนาดนี้แล้ว ชีวิตที่เหลือน่าจะเหลือแบบสมบูรณ์สมบูรณ์น่าจะเหลือแบบ คนเต็มร้อยมันไม่น่าจะเหลือแบบคน ครึ่งคนครึ่งผี แล้วเราก็ไปตายด้วยยาเสพติดให้คนเขาด่าประณามตามหลังว่ามันก็เสพจนตาย ทั้งชีวิตไม่มีอะไรดีเลย นี่คือสิ่งที่ผมคิดได้ ไม่มีใครมาสอน แล้วผมก็เลิกเองได้จนทุกวันนี้ อยู่กับครอบครัวอยู่กับพี่อยู่กับน้องได้อย่าง เชิดหน้า มองหน้ากันสนิทมองหน้ากันได้เต็มตาไม่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆหรือว่า มีอะไรที่ปิดบังอำพรางอยู่ข้างหลัง วันนี้ก็คงมีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับแฟนคลับเท่านี้นะครับ เรื่องยาเสพติด ถ้าแฟนคลับคนไหนมีความคิดเห็นยังไง อาจจะตรงกับผมหรือไม่ตรงกับผมก็แล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกเห็นต่างก็ได้แต่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับช่วยๆกันคอมเมนต์เข้ามาเราจะได้ช่วยกันหาแนวทางหาวิธีการ พูดปลุกเร้าให้คนเนี่ย ห่างเหินจากยาเสพติดรังเกียจยาเสพติด ไม่มองว่ายาเสพติดมันเป็นของดีแล้วเราก็จะช่วยสังคมไปได้อีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คง ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ